สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับผมมาเจอสมุนไพรตัวหนึ่งที่เคยถ่ายไปตอนเดือนที่แล้วนะครับมาเจอเขาอีกแล้วต้นใหญ่ต้นสวยกว่าเดิมอีกอดใจไม่ได้เลยอยากมาถ่ายให้ดูเผื่อบางท่านยังไม่เคยดูคลิปนั้นนะครับเราจะพามาดูอีกต้นเขาเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงส่วนไหนที่เอาไปทำยาได้ครับสมุนไพรของเราวันนี้อย่างที่เห็นเลยครับเป็นลูกบุกคางคกหัวบุกที่เราจะเอามาทำเป็นยาวันนี้สรรพคุณของบุกเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าหัวบุกช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้คนที่ลดความอ้วนอยากลดน้ำหนักนะครับให้ใช้หัวบุกแต่วันนี้เราจะมานำเสนอตรงที่ลูกบุกของเขาครับเราเจอตอนนี้คือมันแก่พอดีทำยาแล้วนะครับยาตัวนี้ก็คือช่วยบำรุงสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่เคยเอาไปทำไม่ถูกต้องอาจจะเกิดอาการคันได้นะครับบุกมันมีแคลเซียมออกซาเลตเยอะจะทำให้เราเกิดการระคายในคอวันนี้ก็เลยจะมาบอกวิธีกินที่ถูกต้องครับใครที่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศอยู่อยากบำรุงกำหนัดให้ดีขึ้นนะครับตัวนี้เห็นผลแน่นอนครับเป็นสูตรยาที่มีการระบุไว้แล้วว่าเคยทดลองใช้แล้วก็ใช้แล้วเห็นผลจริงๆครับในตำราไทยจะใช้หัวของเขานะครับหัวของเขาจะเป็นหัวกลมๆอยู่ใต้ดินแต่เราไม่ขุดนะครับจะมีรสเมาเบื่อคันใช้กัดเสมหะเถาดานแก้เลือดจับเป็นก้อนหุงกับน้ำมันใส่บาดแผลแก้ฝ้ากัดหนองสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานหรือระหว่างพักฟื้นเป็นอาหารดูดสารพิษอย่างดีเลยนะครับและยังช่วยขจัดไขมันในเลือดใช้ปรุงเป็นอาหารก็ได้ด้วยทุกวันนี้ก็ยังเอามาทำเป็นยาลดน้ำหนักหรือว่าเอาไปทำเป็นส่วนผสมที่เรากินนะครับเป็นวุ้นบุกตามร้านเนื้อย่างร้านชาบูเราจะเจอบ่อยๆมากทำจากหัวบุกนี่แหละในญี่ปุ่นก็ใช้เหมือนกันใช้ลดความอ้วนครับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปในหัวบุกจะมีสารสำคัญคือกลูโคแมนแนนนะครับเป็นโพลีแซคคารายด์คุณสมบัติของเขาก็คือสามารถลดคอเลสเตอรอลในหลอดทดลองได้ใช้กับผู้ป่วยเบาหวานควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับบำรุงกำหนัดบำรุงกำลังช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายได้เราก็ตัดออกนะครับ เนี่ยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเขาไม่ตายเพราะว่าตรงนี้ยังไงมันก็จะเหี่ยวตายอยู่แล้ว วิธีทำต้มน้ำให้เดือดให้เต็มหม้อนะครับกะพอให้มันท่วม ให้มันท่วมตรงนี้ ท่วมทุกเมล็ดเลยแล้วเราใช้เชือกแขวนไว้แขวนไว้อย่างนี้นะครับเราไปต้มน้ำให้เดือดเติมน้ำตาลลงไปตามที่เราอยากอยากได้เลยนะครับจะรู้ได้ยังไงว่ามันสุกแล้วมันไม่คันแล้วสังเกตได้ว่าเมล็ดของเขาจะร่วงลงไปใต้ก้นหม้อนะครับแสดงว่าตัวยานั้นพร้อมที่จะกินได้แล้วข้อควรระวังให้ชิมดูก่อนว่ามันยังคันอยู่หรือเปล่าถ้าเรายังเกิดความรู้สึกคันอยู่ก็ให้เติมน้ำตาลลงไปเรื่อยๆแล้วเคี่ยวจนกว่าจะมันไม่คันแล้วนะครับสูตรนี้เอาไปใช้ได้นะครับไม่อันตรายเราแค่ขจัดความคันเฉยๆตรงปลายนี้นกก็กินไปนะครับ อันนี้คือนกกัดไปแล้วสำหรับคุณผู้ชายนะครับ ใช้บุกนี่แหละครับ เอาไปเป็นยาที่ไม่ต้องหาซื้อกันแพงแล้วช่วงนี้มันกำลังออกเยอะเยอะมากๆจริงๆ ก่อนจากกันวันนี้ฝากไว้เหมือนเดิม จะกินจะใช้สมุนไพรควรศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนครับ กับหัวบุกสวยๆสวัสดีครับ